Okay, here we go. Focus. Speed. I am speed. One winner, 42 losers. I eat losers for breakfast. Faster than fast, quicker than quick. I am lightning.
Hey, Lightning, you ready?
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ Lighting McQueen คือรถอะไร คลิปนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่สบายต้อนรับปีใหม่เลย Lightning McQueen นะครับก็คือตัวละครเอกจากแอนิเมชันเรื่อง Cars ซึ่ง character ในเรื่องเนี่ยก็จริงมาจากรถจริงๆเลย อย่าง Sally Carrera ก็อิงมาจาก Porsche Carrera The King เนี่ยก็อิงมาจาก Plymouth Superbird Francesco ก็อิงมาจาก Ferrari F60 รถแข่ง Formula 1ของ Ferrari แต่ Lightning McQueen ของเราล่ะ จากการดูรวมๆของคนหลายๆคนแล้วเนี่ยเราก็สันนิษฐานไม่ออกเลยครับว่า Lightning McQueen เขาคือรถรุ่นอะไร จริงๆแล้วเนี่ย Lightning McQueen คือ รถแข่ง Custom Build NASCAR Generation ที่ 4 ปี 2006 เพียงแต่ว่าจะมีดีไซน์ที่ stand out กว่าคันอื่นๆ เพื่อให้สมกับบทตัวเอก เพราะได้ผสมรถหลายๆรุ่นเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Corvette C6 Corvette C1 Ford GT40 Dodge Viper และคันอื่นๆอีกมากมาย ก่อนจากกันไปเนี่ย สเปคของ Lightning McQueen คือเครื่อง V8 5.8 ลิตร NA 750 แรงม้า ตัวถังแบบโครงถัก บอดี้เป็นแบบโลหะรีดบางขนาด 24 เกจ0ถึง100 ใน 3.2 วิ และ top speed เคลมไว้ที่ประมาณ 200 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ในหนังเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า Lightning McQueen ของเรานั้น สามารถทำความเร็วได้เยอะกว่านั้นอีก เพราะว่าอย่างฉากที่ไล่ตามชิคฮิก
McQueen passes them on the inside.
But he's still nearly a lap down.
Can he catch up to them with only 60 laps to go?
ที่ใช้เวลาเพียงแค่ 34 รอบเท่านั้น ซึ่งจากการคาดการณ์แล้วเนี่ยชิคฮิกน่าจะวิ่งด้วยความเร็ว 190 ไมล์ต่อชั่วโมงบวกๆนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่า Lightning McQueen จะเร็วกว่า 200 ไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเอง
It's Jackson Storm for the win. A huge upset.
Neither Lightning or Bobby ever saw him coming.
It's one thing to start fast, but we haven't seen anyone cross the line with that kind of speed and power since a young Lightning McQueen first arrived on the scene.
Hey, Bobby, who is that?
That's Jackson Storm.
Yeah, he's one of the rookies.
Huh.